สวัสดีครับ ผมนาดาว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ จากไทย เอ จี ครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่านะครับ หลังจากที่ผมได้ทำนะครับ เอ จี Compact จาก สี่ สูบเป็น หก สูบนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ อของผมใช้เครื่อง หนึ่ง เจ แซด นะครับ จี ที อี นะฮะ ในตัวของมันเองแล้วนะครับ กล่อง อี ซี ยู ของตัวรถนะครับ ก็จะขับหัวฉีดตัวของน้ำมันเป็นคู่นะครับ สัญญาณหนึ่งสัญญาณขับสองหัวนะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบนะครับกับ เอ จี นะครับ เราก็เอาสัญญาณแค่สามตัวนะครับสามสูบนะครับ แล้วก็เอาพุตนะครับไปยังหัวฉีดก็คือเราแยกเป็นสองหัว นะครับ ดูจาก Data Sheet ของตัวชิปแล้วนะครับ ตัว เอ จี เองสามารถก็ สามารถขับสองหัวนะครับได้นะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ขับได้นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างทำแบบนี้นะครับ กับเป็นตัวหกสูบเลยนะครับ ตัวหกสูบเลยก็จะดีกว่านะครับ การยกของหัวฉีดก็จะแม่นกว่านะครับ ยกได้เนียนกว่า ตัวนี้ขับสองนะฮะ การยกหัวฉีดหรือการ service เวลาเช็คเวลาอะไรเนี่ยจะจะยากหน่อยนะครับ นะครับ แล้วเรามาดูวิธีการตั้งค่าเลยนะครับ ตัว เอ จี นะครับ Compact เนี่ย ก็คือเวลาเราเข้าโปรแกรมนะครับ เราต้อง on switch หรือ start นะฮะ ถึงจะเข้าไปตั้งค่า ในจุดนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ